สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับแม่หมอต้าอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่หมอนะก็มาทำคลิปให้กับชาวราศีพิจิกอีกแล้วตามเคยค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็ทำความรักเป็นคลิปความรักของชาวพิจิกนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ราศี หรือผู้ที่เกิดวันที่ 22 ตุลาถึงวันที่ 21 พฤศจิกายน ท่านที่มาใหม่ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมแม่หมอใช้วันที่เหมือนของอาจารย์ท่านอื่นเนาะ แม่หมอใช้ตามหลักสากลค่ะนะคะ วันที่ก็จะดูได้ทั่วโลกเขาก็จะยึดตามวันนี้กันนะคะ แล้วก็ท่านใดที่มาใหม่คะแม่หมอเนี่ยทำคลิปนะคะเป็นไทม์ไลน์ให้นะคะ แนะนำดูให้จบคลิปเนื่องจากว่าไทม์ไลน์เนี่ยก็คือ ปัจจุบันนะคะเจ้าชะตาเป็นยังไง อดีตเป็นยังไง อุปสรรคปัญหาคืออะไร ความรู้สึกนึกคิด อนาคตสรุปภาพรวมแล้วก็คำแนะนำจากไพ่ Oracle ทุกวินาทีมีคุณค่ามากนะคะ ดังนั้นแนะนำดูให้จบคลิปค่ะ แล้วก็ถ้าชอบแม่หมอนะคะ ชอบการทำนายแบบนี้เนาะเล่าเป็น story ปัจจุบันอดีตอนาคตอะไรเงี้ยท่านไหนชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ แม่หมอไม่ค่อยได้ทำคลิปทุกวัน ถ้าไม่กดแจ้งเตือนเนี่ยอาจจะพลาดคลิปของแม่หมอ คือคลิปแม่หมอมันก็จะตกไปอยู่ด้านล่างด้านล่างด้านล่างเนาะกว่าจะมาดูอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่เห็น แม่หมอไม่ค่อยได้ทำคลิปดังนั้นนะคลิปแม่หมอไม่รบกวนแน่นอนค่ะนะ ก็เอาละนะคะ มาดูกันค่ะ ไพ่ประจำตัวของชาวพิจิกเดือนนี้นะคะ เดือนธันวาคม 2563 เนี่ยไพ่ตัวคุณได้ไพ่อัศวินถือเหรียญ อัศวินถือเหรียญก็คือ เดือนนี้คุณจะรู้สึกว่าคุณโฟกัสเป้าหมายในชีวิตของตัวคุณเองละ นะคะ ในอดีตเนี่ยคุณรู้สึกว่า คุณอาจจะเหนื่อยมานานเนาะมันมีไพ่สิ่งที่มีอิทธิพลกับตัวคุณคือคุณเหนื่อย คุณรู้สึกว่าคุณพยายามอยู่ฝ่ายเดียว แล้วก็ตอนนี้เหมือนว่าคุณจะหันหลังให้กับความพยายามนั้น แล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าการพยายามในความรักของคุณมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับตัวคุณเลย แล้วสิ่งนี้ก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า ในเมื่อเขาไม่ได้เห็นค่าฉัน ฉันไม่ทำอย่างอื่นที่ฉันมีประโยชน์ดีกว่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะอาจารย์ถือเหรียญคือคนที่แบบเริ่มที่จะ แคร์สิ่งที่ตัวเองทำและเนาะจะไม่ทำอะไรที่แบบ เปล่าๆแล้วไม่ได้ประโยชน์ไร้ค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะรู้สึกว่า คุณอยากใส่ใจตัวเองเดือนเนี้ยเป็นพิเศษ อดีตที่ผ่านมานะคะ ตัวคุณในไพ่ The Star The Star เนี่ย แปลว่าเหมือนกับว่ามีปัญหาในอดีตมาก่อนรุนแรง คนโสดก็อาจจะเลิกกันปุบปับฉับพลัน หรือทะเลาะกันรุนแรง หรือมีเหตุแบบเข้ามาโดยที่ไม่ทันได้ตั้งตัว แต่ว่าคุณก็ถามว่าคุณท้อไหมไม่นะคะ คุณก็ยังรู้สึกว่าฉันอยากจะทำความสัมพันธ์นี้ให้ดี หรือฉันอยากจะเยียวยาจิตใจของฉันให้ดีขึ้น สิ่งที่มีอิทธิพลกับตัวคุณในอดีตเนี่ยถามว่าเขาเสียใจไหมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาบอกเขาก็เสียใจนะเพราะตัวเขาได้5ถ้วยหรือเขาเองเนี่ยเขามองคุณในแง่ลบอะ เขาบอกว่าคุณทำเขาเสียใจคุณทำอะไรบางอย่างให้เขามองคุณในแง่ลบอะเขาก็รู้นะว่าคุณอะจริงใจกับเขารักเขาแต่ว่าเขาบอกว่าคุณทำเขาเสียใจแล้วเขาก็มองคุณในมุมลบไปแล้ว อันนี้เป็นไพ่อดีตเนาะ ทีนี้อุปสรรคและปัญหาได้อัศวินถือดาบแล้วก็ The Hierophant The Hierophant คืออาจจะหมายถึงชาวราศีพฤษภ แม่หมอมีความรู้สึกว่าให้ระวังเรื่องคำพูดจากผู้หลักผู้ใหญ่ พลังงานของคำพูดหรือคนธาตุลมที่จะพุ่งมาหาคุณอย่างเร็วมาก แต่ถามว่าคุณแคร์ไหมแม่หมอมีความรู้สึกเหมือนว่าเดือนนี้คุณพยายามที่จะไม่แคร์ไม่สนคำพูดอะไรที่มัน บั่นทอนจิตใจของคุณนะคะคุณมองว่าคำพูดมันก็เหมือนแบบ ถ้าเราไม่เก็บมาใส่ใจมันทำอะไรเราไม่ได้อะ แต่มันตกอุปสรรคปัญหาคือมันจะมีคนมาพูดไม่ค่อยดีใส่คุณ แล้วก็บางท่านที่เรื่องของ commitment การช่วยเหลือนะคะ The Hierophant คือหมายถึงแบบผู้หลักผู้ใหญ่ที่ช่วยเหลือ support เรามันตกอุปสรรคปัญหาก็ให้ระวังตรงจุดนี้ไว้ด้วยนะคะ ความรู้สึกนึกคิดได้ The Tower แล้วก็7เหรียญ7เหรียญก็รู้สึกเซ็งค่ะเนาะทำอะไรไปแล้วก็คนรักไม่เห็นค่าเซ็งจัง The Tower คือแบบถ้ามีปัญหามากนะก็อยากจะจบอยากจะเลิกหรืออยากจะแบบหยุดไปก่อนอะไรเงี้ยค่ะคือรู้สึกว่ายิ่งพยายามแล้วยิ่งเหนื่อยยิ่งไม่เห็นค่าเนี่ยคุณก็อยากจะหยุดมันเลย ประมาณนั้น ปัจจุบันนะคะได้ไพ่6ดาบ6ดาบก็คือว่า ตัวคุณรู้ว่ามันมีอุปสรรคหลายอย่างเข้ามาในชีวิตคุณตอนเนี้ยแล้วคุณก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์ตอนนี้มันไม่ได้มีความมั่นคงอะไร คุณอยากจะไปหาความมั่นคงให้กับความสัมพันธ์นี้จังเลย อาจจะเกี่ยวข้องกับ The Chariot คือชาวต่างชาติชาวราศีกรกฎ คนนิ่งๆเงียบๆคนไม่ค่อยพูดหรือคุณกดเขาเรียกว่านะคุณอดทนมานานแล้วคุณเก็บมานานแล้วแล้วคุณรู้สึกว่าเขาก็ยังไม่แคร์ไม่สนใจไม่อะไรคุณ อาจจะหมายถึงคนที่อายุน้อยกว่าหรือคนรักทำตัวไม่แคร์ไม่สนใจแล้วคุณก็รู้สึกว่าเขาทอดทิ้งคุณ มันก็ทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ยแล้วฉันจะอยู่ทำไมในเมื่อไม่ได้มีอะไรดีอะ เราไม่ได้ต้องการแบบอะไรที่มันไม่มั่นคงแบบเนี้ย คุณก็อาจจะรู้สึกว่าคุณอยากจะ move on หรือทำอะไรก็ได้ที่ทำให้ชีวิตของคุณมีความมั่นคง บางท่านอาจจะอยากเดินทางไปในที่ที่มีน้ำไปท่องเที่ยวที่ใกล้น้ำทะเลน้ำตกอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ อนาคตที่จะเกิดขึ้นได้ไพ่เก้าไม้เท้าเก้าไม้เท้าเนี่ยก็จะรู้สึกว่า เหนื่อยจัง ความสัมพันธ์เนี่ยพยายามทำมานานทำเต็มที่แล้ว แต่เขาเนี่ยก็ยังแบบเดี๋ยวก็อะพอเราพูดไปหน่อยก็ดีพอไม่พูดอะก็ไม่สนใจอีกละก็จะเป็นแบบเนี้ยแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกกังวลนะคะกับความสัมพันธ์บางท่านนะคิดมากนะเก้าดาบเนี่ยบางท่านคิดมากนอนไม่ค่อยหลับกังวลใจจังเลย แล้วมันทำให้คุณเหนื่อยกับความสัมพันธ์ The Moon เนี่ย คิดมากอะเป็นช่วงของการคิดมากกังวลใจ หรือคนที่อายุน้อยกว่าธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหรือคนที่อายุน้อยกว่านั่นแหละหรือคนที่ใจร้อนน่ะ เขามีบางท่านเนี่ยอาจจะปกปิดปิดบังมีเรื่องปิดบังซ่อนเร้นอะไรด้วยนะ แล้วก็ทำให้คุณเหนื่อยค่ะ ทีนี้มาดูไพ่สรุปนะคะใบแรก The Emperor Justice Strength แล้วก็9ถ้วย The Emperor อาจจะหมายถึงชาวราศีเมษนะคะ Justice หมายถึงชาวราศีตุล Strength ชาวราศีสิงห์นะคะ ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับ3ราศีนี้หรือหมายถึงว่า The Emperor อาจจะหมายถึงชาวต่างชาตินั่นแหละต่างชาติราศีเมษเจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจสามีของคุณนะคะ ให้ระวังนะ แม่หมอมีความรู้สึกว่าถ้าคุณไม่อดทนบางท่านมีโอกาสที่จะเลิกลาและหย่าร้างกันสูงเพราะ justice คือรู้สึกว่าอะไรที่มันไม่ถูกต้องเราไม่ต้องการเราไม่ชอบอดทนในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องเราว่ามันไม่แฟร์ justice มันเป็นภาพของ ตาชั่งนะคะสัญลักษณ์ของแบบศาลอะไรเงี้ยเนาะพิพากษาอะไรเงี้ย ดังนั้นเนี่ยก็ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะอะไรที่ มันไม่ถูกต้องเนี่ยคุณก็จะรู้สึกว่า ไม่อยากทนมันไม่แฟร์ ทีเนี้ยอะไรที่ไม่ทนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะทะเลาะแล้วก็มีปัญหากันนะคะ Strength รู้สึกเหนื่อยค่ะแล้วก็ต้องอดทนใช้ความสัมพันธ์นี้ในความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้าง มากคนโสดถามว่ามีคนเข้ามาไหมมีคนเข้ามานะคะ อาจจะเป็นคนชาติราศีธาตุ ไฟก็คือราศีเมษธาตุลมตุลสิงห์ด้วยนะคะโผล่ขึ้นมา แต่ใจคุณบางท่านเนี่ยคนมีคู่เนี่ยก็รู้สึกว่า ก็ยังเหงาเพราะคนรัก อาจจะดูแบบไม่ได้สวีทหวานวิวแหวนแหววอะไรแล้วก็คุณก็ยังรู้สึกเหงาเหงามันชีวิตมันก็ดีแต่ฉันรู้สึกเหงาจัง ส่วนคนโสดเนี่ยก็มีคนเข้ามาค่ะลักษณะอย่างที่หมอบอกนะ คือชาวต่างชาติก็ได้เจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการคนที่ทำงานอยู่ในหน่วยงานราชการองค์กรใหญ่โตอะไรพวกนี้ค่ะโผล่ขึ้นมาแต่คุณเป็นคนที่สเปคสูงนะคะ Strength คือเป็นคนที่มีสเปคสูงคนที่เข้ามาเนี่ยต้องการที่จะแบบว่าโปรไฟล์ดีๆหน่อยฉันไม่ชอบใครกะโหลกกะลาอะไรเงี้ยคนโสดก็ทำให้แบบมีคู่ยากนิดนึง ถามว่าเหงาไหมก็เหงาแหละแต่รู้สึกว่าถ้าไม่ใช่เราก็ไม่ต้องการเราอยากได้คนที่แบบ ศีลเสมอเราอะนะคะ ทีนี้ไพ่ Oracle นะคะไพ่ Oracle ใบแรกบอกว่า stay optimistic about your love life ให้มองโลกในแง่บวกแล้วก็ให้ศรัทธาในความรักนิดนึงนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีกันนะคะหรือคนรักอาจจะมีช่วงที่เขารู้สึกว่าเขาเงียบๆหายไป คนรักของคุณเขาเองเขาก็เสียใจจากคุณนะเพราะบางอย่างที่คุณพูดไม่ค่อยดีหรือคุณเป็นคนตรงๆเหมือนกัน ต่างคนต่างตรงนะคะก็เลยทำร้ายจิตใจกันแล้วก็ไพ่ก็บอกว่าให้มองโลกในแง่บวกนิดนึงคนคนนี้เขาเคยผิดหวังเจ็บในเรื่องของความรักมาเยอะหนักมากนะคะก็ไพ่บอกว่าให้เข้าใจเขาด้วยนะเข้าใจทั้งเขาและเข้าใจทั้งตัวเราเองเหมือนกันนะคะ ใบต่อไป Let go control issue ก็คือว่า ปัญหาบางอย่างเนี่ยเราไม่สามารถที่จะควบคุมได้ก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเนาะตัวคุณได้ไพ่ The Empress ไพ่บอกว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่ มีเสน่ห์มากๆ The Empress คือไพ่จักรพรรดินีเนาะก็ไพ่ราชินีอะแล้วมันมีไพ่ The Emperor คือไพ่สามีคนมีคู่ก็เกี่ยวข้องกับเนื้อคู่ของคุณหรือสามีของคุณ เขาจะมาขอโทษคุณหรือเขาจะมาตื้อคุณแหละสุดท้ายเขาก็จะมาตื้อมาเอาใจใส่คุณนั่นแหละเพราะว่าตัวเขาได้ The Magician ก็คือเขาก็จะมาใส่ใจคุณแล้วก็จะตื้อคุณมากถ้ามีปัญหาอะไรกันเพราะเขาบอกว่ายังไงคุณก็เป็นแม่ของลูกเขาคุณก็เป็นผู้หญิงคนที่ใช่คุณเป็นคนที่แบบ perfect ที่สุดนะตอนเนี้ยในช่วงเวลาเนี้ยเขาบอกว่าให้มองโลกในแง่บวกแล้วก็ปล่อยให้สถานการณ์เนี้ยเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ ไปต่อไป attraction นะแม่หมอบอกละจะมีคนมาสนใจคุณนะคนโสด อาจจะเป็นคนเก่าค่ะนะเป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแรงมากๆนะคะเพราะตัวเขาได้ไพ่คิงถือไม้เท้าหรือเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการคนหน้าที่ตำแหน่งการงานสูงระดับหัวหน้าผู้จัดการซีเนียร์หรือตำแหน่งอะไรก็ตามแต่ที่แบบเป็นระดับหัวหน้าขึ้นไปอะค่ะ คนนี้เข้ามาหาคุณแต่ว่าตัวคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ไม่ค่อยแน่นอนหรือตัวคุณมีคนคุยหลายคนนะคะเป็นช่วงการสับรางนิดนึงนะคะแต่ว่าคุณจะมีคนเข้ามา ในใจได้ The Lover อาจจะหมายถึงชาวราศีเมถุนก็ได้หรือลังเลเอายังไงต่อไปดีความสัมพันธ์เลือกทางไหนยังไงดีอะไรเงี้ย ราศีที่โผล่มาทั้งหมดนะคะเยอะมากเลย พฤษภ ราศีกุมราศีกรกฎ ราศีเมถุนราศีเมษราศีตุลราศีสิงห์ แล้วก็ราศีกันขึ้นมาเยอะมาก 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ราศีเลยนะคะที่พลังงานโผล่ขึ้นมาในเดือนนี้ โอเคท่านใดชอบแม่หมอนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะใครอยากดูดวงเป็นการส่วนตัวติดต่อที่ Facebook Vida Tarot 99ค่าดูดวงเริ่มต้นเพียง299 บาทเท่านั้นนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะอย่าลืมนะวันนี้ลาไปละสวัสดีค่ะ
หากชอบแม่หมออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกเดือนค่ะ